นะก็เรียกว่า work ช่อง Workpoint นี่ก็อยู่มานานเนาะไอ้ตั้งแต่ก่อตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าช่วงที่เป็นทีวีดาวเทียมจนปัจจุบันเนี้ย
อ่าส อ่าสมัยดาวเทียมอ่า
เอออยู่มา สิบกว่าปีละนะก็ต้องมีรายการใหม่ๆเสิร์ฟเข้ามาบ้างแหละเออนะครับนะครับผมโดยช่อง
ครับ
Workpoint ยี่สิบสามเปิดผังนะครับผมรายการปี สองพันยี่สิบหก ครับภายใต้แนวคิดครับ Ignite Young Passion นะครับผม เดินหน้าสร้างสรรค์คอนเทนต์คุณภาพหลากหลายแนวครอบคลุมทุก passion ทั้งกีฬาบันเทิงและวิชาการนะฮะ โดยบรรยากาศงานครับจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ครับณ
อืม
เค-แบงก์ สยามพิกฮอลล์ครับเมื่อวันที่
อ่ะ
หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผม
ครับ
นำโดยครับคุณ นำโดยครับคุณปัญญานิรันดร์กุลครับและดรวิชนีศรีสวัสดิ์ครับผู้บริหารบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน นะ
อืม
พร้อมเหล่าศิลปินและครีเอเตอร์รุ่นใหม่ครับร่วมสะท้อนพลังของ Workpoint ในฐานะเวทีแห่งโอกาสครับที่มุ่งเป็นทั้ง stage และสปอตไลท์นะฮะให้กับคนรุ่นใหม่ทั่วประเทศพร้อมผลักดันทุก
อืม
community ของหลักของหลากหลาย passion ให้เติบโตด้วยพลังของ Creative และ Entertainment ฮะ
อืม
โดยปีหน้าครับ Workpoint ครับเตรียมส่งรายการใหม่หลากหลายแนวครับทั้งสายกีฬาอย่าง Boxer Boy นะ
อืม
Three Five Two Basket Boy ซีซั่นสองนะครับผมนะ แล้วก็อาจจะมีรายการอื่นอีกมากมายนะนะ
อ่า ครับ
วิชาการก็มีครับอย่าง The Bone เก่งเข้ากระดูก by Sierra ครับซีซั่นสองนะ
เออนั่นแหละ
ซีซั่นหนึ่งนี้คือประสบความสำเร็จมาก
ครับไม่มั่นใจว่าซีซั่นนี้จะออกมาสามตอนเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า
นะหมด
<laughs> เออ
ก็น่าจะ
อยาก
ก็น่าจะสามตอนเหมือนเดิม
อยากให้มีมากกว่านี้นะ
แหละ แต่
แต่แต่สั้นเกินอ่ะ
เออ อยากให้อิ่มกว่านี้หน่อยอ่ะได้ไหม
อ่าอยากให้แบบขยายนิดนึง
แต่ก็อาจจะต้องแต่ก็ต้องอาจจะคิดโจทย์เยอะ เยอะกว่าเนื้อหนึ่งระดับหนึ่งเลยเนาะนะดีวีเดบอลอ่ะเจนวิทไม่พลาดแน่นอนครับเจนวิทอัจฉริยะพันใหม่
เออ
presented by บางจากกรุ๊ปซีซั่นสามนะฮะ
เออ
ก็เพิ่งปล่อยอ่า
ก็ต้องมี
teaser ไปนะครับ
เออเพิ่งปล่อย teaser ว่าวันนี้นี่เองเออ
ครับผมนะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงเวทีของคนมี passion อย่าง Dance Don't Care ครับนะ นะครับ High School Band นะครับผม You Boy You Girl Thailand นะครับผม Sushi Love ครับและรายการสุดฮิตอย่าง Song Rider ซีซั่นสอง
อ่า
ชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบหกนะครับผม
อืม
และอันนี้เดี๋ยวพูดกันอีกทีนะครับผมแต่ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนว่ามีเกมมีทศกัณฐ์รันวงการนะครับ
อ่า
เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่าอีกที
อ่าอ่าเอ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 าของด้านศิลปินก่อนดีกว่า
เออ
ใช่นะครับผมขณะเดียวกันครับยังมีการเปิดตัวศิลปินรุ่นใหม่ครับที่ต่อยอดจากคอนเทนต์ในรายการครับ จากหลากหลายค่ายอย่าง Studio อันนี้ก็จาก ที ไฟ ที เนาะเออนะครับผม True โฟร์ อ่าอันนี้ค่ายของอ่าพี่เคสหอวังเนาะ นะครับผม ไอ คิว นะครับผมทวินพัฒนะครับผมอันนี้จาก Thailand Band War นะครับผม เอส โอ เอส นะครับผม
ครับ
ศิลปินก็จะมีคุณพันธ์นะครับผมนะฮะนะครับ
อ่า
แล้วก็สองสาวครับดารันคินนะฮะจากรายการ The Girls มงลงใหม่ และโปรเจกต์ออนไลน์สุดฮาครับจากบางพูนแคมปัสครับที่จับมือสองครีเอเตอร์มาแรงครับคุณแต่ง After Young นะฮะและมอสมักมัจจุนะครับผมให้มาปะทะกันแบบไม่มีใครยอมใครนะครับ ปิดท้ายด้วยคำกล่าวจากคุณปัญญานิรันดร์กุลครับที่ขอบคุณพันธมิตรและผู้ชมทุกท่านที่ร่วมสนับสนุน บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน
อืม
มาโดยตลอดครับพร้อมเชิญชวนร่วมจุดไฟแห่ง
ฮะ
passion ไปด้วยกันในปี สองพันยี่สิบหก ครับ นะ
อืม
แต่แน่นอนครับผมขีดเส้นใต้ตรงนั้นแหละ
ฮะ
ก็คือทศกัณฐ์รันวงการ
ครับ ทศกัณฐ์รันวงการ
ตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นไปเนี่ยมันอ่ายังไม่ได้มีภาพที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอนะฮะอันนี้คือสัมภาษณ์ซึ่งตามมาหลังจากวันประกาศก่อน
เออ อ่า
วันวันแถลงการอีก
อ่าใช่
ก็ก็นั่งคุยกันนะครับตอนแรก
อืม
อืม
ผมก็ไม่ได้คิดถึงมันว่ามันจะมีอยู่จริงๆด้วยซ้ำผมสบประมาท
เออ
เพราะชื่อแป๊ะ
มันเพราะว่าเพราะว่าตามประกาศของ Workpoint เนี่ยแทบจะทุกปีต้องมีอย่างน้อยสักหนึ่งโปรเจกต์ที่ไม่ได้ on air
เออก็คือหลุดไปอ่า
หรือบางทีเนี่ยหยิบโปรเจกต์จากปีที่แล้วเอามาประกาศซ้ำอีกในปีต่อมาก็ไม่ได้
อืม
on
อ่า
อย่าง Sport เซเว่น
อย่างสปอร์ตเซเว่นอ่ะเออ
อ่าใช่ ผมก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าทศกัณฐ์รันวงการอาจจะไม่มีจริงหรือมันอาจจะไม่มีจริง เออหรือมันอาจจะมีจริงแบบแฟนดอมพันธุ์แท้
เออ
ที่เขาก็นำรายการเก่ามาปัดฝุ่นรีเมคใหม่ให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่เหมือนกัน
เออ
อืม
หรือนี่จะเป็นโมเดลแฟนดอมพันธุ์แท้ เพราะว่าคุณก้องครับ
นะฮะ
มีคลิปนะครับจากห้องข่าวบันเทิงสัมภาษณ์
ครับ ห้องข่าวบันเทิงนะ
นี่เลย
ของ Workpoint นี่แหละนะครับผมนะ เราไปฟังเออถ้าฟังสัมภาษณ์นี่ Workpoint จะเคลมลิขสิทธิ์เปล่าวะ นะฮะ
อ่าเราก็เลยปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกันเอาไปเล่าให้ฟังแล้วกันอ่ะ
ครับผมนะ นะครับผมโดยคุณปัญญาได้โดยคุณปัญญานิรันดร์กุลครับนะให้สัมภาษณ์ออกมาจากรายการห้องข่าวบันเทิงนะกับคุณปอบเปี๊ยวการเวลาเนาะ
ครับ
ว่า ทศกัณฐ์รางวัลเนี่ยพลิกโฉมรันวงการทศกัณฐ์เก่าๆ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะเอ่อเลมันมันเกินคาดแบบมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทะลุฟ้าทะลุดินอะไรทุกอย่างนะ
เนี่ยเนี่ย
นี่แหละ
เนี่ยคุณพยายามทำอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
เอ่อเรา เออคุณบรรยาจริงๆมันจะมีเวฟมีขึ้นมีลงเนาะนะครับซึ่งที่คุณบรรยาทำผมไม่ได้นึกถึงว่ามันจะเป็นท่ารายการเลย
เออ อืม
ผมไม่นึกถึงว่าคุณบรรยาเต้นเพลงพี่บี้มากกว่า
ครับ
ใจมันเต้นมันเต้นเป็น
เออ
แล้วว่า
จังหวะเลิฟ
แล้วเธอละ เออ
ส่วนที่พี่โฟทำท่าเมื่อกี้นี้ครับเหมือนหมาตะกายน้ำมาก
<laughs> ไรวะ
ๆ <laughs> มีแบบแขนสั้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า
เออ
อ้าวมันมีเวฟมีขึ้นมีลงใบ้มาอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันจะได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆ
ใช่
เออ
อืม
เพราะว่าทศกัณฐ์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามาดูกันว่าทศกัณฐ์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับเรามี
ก็
อ่า
ทศกัณฐ์เวอร์ชัน original ที่เป็นสิบหน้าสิบล้านนะครับ
ถูกต้อง
สิบหน้าสิบล้าน
อ่า
ทายภาพนะครับมีสองฝั่ง
ฮะ
ผู้เล่นสองคนทายแข่งกันทายหน้ากันว่า
อืม
ใบหน้านี้คือใบหน้าของบุคคลที่มีชื่อว่าอะไร
อืม
ใช่
จากนั้นก็มาเป็นทศกัณฐ์ยกทัพ เหมือนว่าหนึ่งแข่งหนึ่งคนไม่พอ
จริงๆมีศึกทศกัณฐ์หน้าทองก่อนก็
อ่าน
เออ
คือเป็นทัวร์นาเมนต์
เออมัน
เป็นทัวร์นา
เออ
มีศึก
เมนต์ก่อน
ศึกศึกทศกัณฐ์อีกเออมีโอ้เยอะแยะ
แล้วก็มีทศกัณฐ์ยกทัพนะฮะเหมือนหนึ่งคนแข่งไม่พอแข่งกันฝั่งละสามคนเลย
เออ
สามคน
เออ
ทีม
แล้วก็ตอบให้ได้ว่าคนนั้นคือใคร
อ่าไม่เหลือ
ไปข้างหน้า
เหลือครึ่งหน้าเท่านั้นด้วย
แต่เห็นแค่ครึ่งแต่แค่ครึ่งเดียว
เออ
นะฮะ เราต่อมาก็เป็นทศกัณฐ์หน้าทอง
เออหืมหน้าทอง
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าทองก่อนแล้ว
ไปแล้วดิ
หน้าทองไปแล้วอ่าทศกัณฐ์จำแรง
ก็ ยก
จำแรงเออ
อ่าใช่
ตำแหน่ง
มันก็จะเป็นประมาณว่าให้หน้ามาแล้วก็
ก็
นี่
อืม
ตอบคำถาม
มีคำใบ้มีมี keyword เออ
เออ
มี keyword แล้วก็มีตอบคำถามสามตัวเลือก
อืม
อืม
ซึ่งก็จะเล่นแบบเดียวกับทศกัณฐ์ช่วยครูใต้ แต่นั้นจะมีอ่าดารามาช่วยเพื่อ อ่าช่วยครูใต้
อ่า
ครับบริจาคสมทบทุนไป
อืม
ครับ
แล้วก็มาเป็นทศกัณฐ์ เด็ก เด็กยัง
เออ
ซึ่งเด็กมาซึ่งเด็กมาปีสี่เจ็ดนะครับผมนะมาปี
เออ
เด็กมาก่อนหน้านี้แล้ว
สี่เจ็ด ใช่
ใช่ อืม
แล้วก็
แรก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 ๆทศกัณฐ์เด็กมันคือ เล่นเหมือนทศกัณฐ์ผู้ใหญ่เออ
แต่
อืม
แต่เล่นคนเดียว
ใช่เล่นคนเดียวโยนก็คือโยนโยนทิ้งอ่า
เออ เออ
ครับต้นกำเนิดของน้องเดียวสองร้อยหน้าในตำนาน
อ่า
อ่า ใช่อุ้ยแล้วจริงๆ
ครับผมอันนี้จะเป็นอีกยุคหนึ่งละ
จริงๆอีกหลายคนเลยแหละฮะโดยเฉพาะยุคหลังๆเนี่ย นะ
ครับ อ่าพ้นจากเด็กไป
เนาะ
แล้วก็เป็น
อ่ะก็
ยกสยามเลย
ยกสยามอืม
เออคือ
เอาการยกสยามก็คือเป็นทศกัณฐ์ยกสยามไม่ใช่ทายหน้าแล้ว
อ่ะ ก็
เออ
ก็อยากให้รู้กันน่ะมันเป็นคำถามเรื่องในเมืองไทยเนาะ
มันจะมันจะ เป็นตอบคำถามกับเกี่ยวกับความภาคภูมิใจของประเทศไทย
เออนะฮะ
เพื่อผ่านการหยิบ culture วัฒนธรรม ภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยนะครับ
นะและ
ที่ไปอยู่ทั่วทุกภูมิภาคมาเป็นคำถาม
อืม ครับ รวมถึงการท่องเที่ยวไทยคือคืนเศรษฐกิจไทยคึกคัก
รวม แล้วก็มีเรื่องของภาษา
อ่าภาษาก็มีที่
เรื่องสมัยโบราณ
เออ
ใช่
นะครับ
เยอะแยะ
แข่งกันประชันปัญญาเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดประชันปัญญา
ครับ อืม
นะครับก็แข่งกันเป็นทีม
อ่ะ
นะ
เสร็จแล้วก็จะอาจจากจากแข่งกันเยอะๆก็หดเหลือน้อยๆ เป็นทศอ่ายกสยามนะครับตัดตัดทศกัณฐ์ออกแล้ว
เออ
มันก็จะเป็นเกี่ยวกับยกสยามและร้อยข้อ
อืม
อืม
โหร้อยข้อต่อกันปากแหกอะ ร้อยข้อ จากนั้นหดลงเหลือสิบข้อ
เออ
อืม
ก่อนที่มันจะ
แล้วก็ จบไป
หายไป
อ่า
อืม
กลายเป็นว่ามีอะไรมาแทนต่อต่อจากตรงนั้นเนี่ยแหละ ลงลงไป
ทศกัณฐ์รันวงการที่จะกลับมามันจะเกิดอะไรขึ้นและรูปแบบมันจะเป็นยังไง
อ่าก็เป็น
อืม
ต้องรอ
นะ
ต้องรอดูต้องรอดูจริงๆ
ต้องต้องรอดูว่าเรียกว่าไพลอตผ่านหรือเปล่าเนาะเออ
ไม่มีใครรู้แม้กระทั่งฉาก แม้กระทั่งตัวพิธีกรไม่รู้เลยว่าไปออนกี่โมงด้วย
เออ เพราะ เพราะข้อมูลยังเป็นความลับอยู่นะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้น เออ ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสำหรับคนดูอย่างเราเราเนาะอืม
แต่คุณปัญญาให้สามารถมาอย่างนี้แสดงว่ามันต้องไพลอตแล้วเรียบร้อย
ครับ
เออไพลอตไปแล้ว อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกัน นะเออแต่แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่จักรวาลทศกัณฐ์นี่ก็คือ มันเป็นอะไรที่มีความนิยมสูงมากนะ ถึงขั้นออกมาเป็นแตกหน่อเป็นจักรวาลหลายๆอย่างมากเลยอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
อืม
เขาเอามาใส่ตรงรายการยอดฮิตแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า
อืม
อืม
มันเป็นชื่อแปลกอ่ะ
อื
It's not surely
ม
แต่พอบอกว่าแต่แต่พอบอกแต่พอบอกว่าเป็นเกมทศกัณฐ์เออเออมันก็ฮิตจริงนะ
เหมือนกันว่าเป็นยังไง
จริง โอ้โห ตอนนั้นใครทำสิบล้านแตกนี่ก็คือแบบ โอ้โห เป็นตำนานเลยอ่ะ นะ
เป็นรายการเกมโชว์รายการแรกที่แจกรางวัลเยอะที่สุดอ่ะเออ
ไม่ คือไม่มีเกมโชว์ไหนที่บ้าบินขนาดนี้อ่ะ ในเวลานั้นน่ะนะ
อืม
ครับ
ปีสี่หกอ่ะ คุณก็รู้อยู่ว่าเป็นยังไง
รวมรวมถึงยกทัพด้วยนะยกทัพนี่คือถ้าทำแตก ถ้าทำแตกแล้วมีสามชีวิตอ่ะก็คือสามสิบล้าน
เออใครกล้าแจกไหมอ่ะเนาะ
ครับผม
เออ
เนี่ย นี่ก็คือรายการที่เคยแจกมากที่สุดในเอเชียด้วยนะ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้โดนโค่นล้มแล้วนะคะ ก็คือเกมเศรษฐีอินเดียก็คือมากที่สุดแทนตอนนี้
ครับ
อ่า
เออ
อันนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าทศกัณฐ์รันวงการเนี่ยเราดูจะจับจ้องกันเป็นพิเศษเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเกาะติดความคืบหน้านะครับของรายการนี้กัน
ครับผม
ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะมีจริงหรือไม่ทีมงานชีวพัฒน์ก็ต่างจดจ้องใจจดจ่อรออย่างเต็มที่เลยนะครับพร้อมกับ
อ่า ครับ
ใจใจผมอะ
บอกว่าถ้ารับทางบ้านคุณลงคนแรก
ใจ
เออไป
เหมือนกันครับ
ละเราพร้อมไปแข่ง
เหมือนกันครับเพราะ
พร้อมไปแข่งครับเพราะเรา
ครับผมใจผมอะใจ
อ่า
อืม
เราพร้อมจะไปจำหน้าจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ
เออ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆเราต้องจำหน้าอ่าบุคลากรใน
ใจผม
Workpoint ให้ครบทุกคนไม่ว่าจะเป็นพิธีกรหรือศิลปินนะฮะ
ครับผม
ค่ายโซโซ
อ่า ค่ายซีบีค่าย
เอ็กโอเอ็กโอ
ค่ายนู้นค่ายนี้ โอ้โห อยู่ในนั้นเต็มไปหมด
เอ็กโอ เอ็กโอ ซีบิทอ่าหรือค่ายเก่าๆก็ยังดูเอดอทอ่ายุ้งข้าวเรคคอร์ดอะไรพวกเนี้ย
โอ้โหยุงข้าวนี่ต้องไปจำนะเนี่ย
เออยุงข้าวก็ เออ เนี่ยไป
ไม่ใช่ไม่ใช่เจนเก่าอย่างที่เคยละ
เยอะ
คน เนี่ย
อืม
รายตามรายการต่างๆก็ต้องก็ต้องจำด้วยนะ